สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน กระเต็นวราภรณ์ซุ่มแต่งเงียบก่อนออกช่อง สาม คร่ำหวอดและคลุกคลีอยู่ในแวดวงการข่าวมายาวนาน ยี่สิบ กว่าปีเลยทีเดียวสำหรับพิธีกรผู้ประกาศข่าวคนดังกระเต็นวราภรณ์สมพงษ์เชื่อว่าหลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีสำหรับอดีตผู้ประกาศข่าวสาวจากช่องน้อยสีที่ปัจจุบันก็โยกย้ายจากสังกัดเก่าย้ายไปอยู่ไทยรัฐทีวีเป็นที่เรียบร้อยแล้วและนอกจากหน้าที่ผู้ประกาศบนหน้าจอทางชีวิตส่วนตัวของกระเต็นวราภรณ์สมพงษ์เธอสมรสเงียบๆกับพลพลธนินตรีสวัสดิ์วิทย์หนุ่มเจ้าของกิจการโรงงานที่ได้เข้าพิธีวิวาห์ไปเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และอยู่กินกันอย่างเรียบง่ายในบ้านหลังน้อยกลางกรุงโดยกระเต็นวราภรณ์สมพงษ์เผยว่ารู้จักกับฝ่ายชายผ่านเพื่อนที่จะซื้อรถซึ่งขณะนั้นตนไปดูรถของพลกับเพื่อนด้วยเลยทำให้ได้เจอกันหลังจากนั้นก็มีนัดไปเที่ยวและเจอกันบ่อยๆจากความสัมพันธ์แบบพี่น้องเริ่มพัฒนากลายมาเป็นแฟนกันในที่สุดแม้ทั้งคู่จะอายุห่างกันถึงห้าปีแต่ไม่ใช่อุปสรรคเพราะฝ่ายชายเป็นคนปรับตัวง่ายและทั้งสองฝ่ายเข้ากับแก๊งเพื่อนของแต่ละคนได้เป็นอย่างดีถึงเขาจะเป็นทายาทคนเล็กของบ้านแต่เขาสร้างโรงงานด้วยมือของเขาเองเขาดูแลตัวเองและไม่เป็นภาระกับใครเลยทุกคนรักเขาเขาเป็นคนใจดีเสมอต้นเสมอปลายเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างและปรับตัวง่ายเราสองคนเข้ากันได้มันเป็นสิ่งที่เราคาดหมายว่าจะได้แต่งงานกับผู้ชายที่ดีสักคนซึ่งกับระยะเวลาสองปีกว่าคิดว่าเราเรียนรู้ใจกันมาพร้อมแล้วสำหรับการจะใช้ชีวิตคู่ร่วมกันโดยทั้งคู่เข้าพิธีมั่นหมายกันอย่างเงียบๆที่หมู่บ้านมันธนาย่านบางนาโดยพิธีมั่นหมายของผู้ประกาศข่าวสาวเป็นไปอย่างเรียบง่ายมีเพียงครอบครัวและญาติสนิททั้งสองฝ่ายมาร่วมแสดงความยินดีและเป็นสักขีพยานชีวิตปัจจุบันของกระเต็นวราภรณ์สมพงษ์เธอยังเรียบง่ายใช้ชีวิตติดดินทำแปลงผักขนาดย่อมย่อมภายในบ้านผลผลิตที่ได้ก็นำไปจำหน่ายและแปรรูปให้เป็นอาหารและเครื่องดื่มซึ่งกระเต็นวราภรณ์สมพงษ์นั้นเธอชื่นชอบการเกษตรเป็นอย่างมากหากเว้นว่างจากการทำงานก็จะมาอยู่กับแปลงผักเล็กๆที่เธอสร้างไว้รอบรั้วบ้านกลางเมืองหลวงท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ขอบคุณครับ